ประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เรื่องกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2563/64 รอบที่ 1 งวดที่ 5 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ ตามที่คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้ออกประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้ข้าวเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเรื่อง หลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีการการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2563/64 รอบที่ 1 ลงวันที่ 9 พฤศจิกายน 2563 ไปแล้วนั้น เพื่อให้การดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2563/64 รอบที่ 1 เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพและบรรลุวัตถุประสงค์ของรัฐบาลในการช่วยเหลือเกษตรกรให้มีรายได้สูงขึ้น คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้มีมติในคราวประชุมครั้งที่ 28/2563 เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2563 เห็นชอบการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงการชดเชยส่วนต่างราคาให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2563/64 รอบที่ 1 งวดที่ 5 อาศัยอำนาจตามความข้อที่ 2.1 ของคำสั่งคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติที่ 3/2562 เรื่องแต่งตั้งคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวลงวันที่ 30 สิงหาคม 2562 คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวจึงออกประกาศดังนี้ ข้อ 1 ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ 7 ธันวาคม 2563 เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2563/64 รอบที่ 1 งวดที่ 5 ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิตนะคะปีการผลิต 2563/64 ที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายนถึง 6 ธันวาคม 2563 สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ณ ความชื้นไม่เกิน 15% ดังนี้ 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 12,232.86 บาท 2. ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 11,726.91 บาท 3. ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 9,189.93 บาท 4. ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 1079.73 บาท 5. ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 11,213.54 บาท ข้อ 2 ชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้กับเกณฑ์กลางอ้างอิง มีอัตราส่วนที่ต่างธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับการจ่ายเงินงวดที่ 5 ในวันที่ 7 ธันวาคม 2563 มีดังนี้ 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 2,767.14 บาท 2. ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 2,273.09 บาท 3. ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 810.07 บาท 4. ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 920.27 บาท 5. ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 786.46 บาท ประกาศณวันที่ 7 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นายวัฒศักดิ์เสือเอี่ยม รองอธิบดีรักษาการแทนอธิบดีกรมการค้าภายใน
ราช
ประธานอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่รับฟังรับชมข่าวสารชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ